สวัสดีค่ะ iMall คืออะไรนะคะ iMall ก็คือมันเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะ เหมือนกับ Lazada เหมือน Shopee นั่นเอง แต่เป็นของบริษัท Excellent for Life สัญลักษณ์จะเป็นสีแดงนะคะ iMall นะคะ ทีนี้แอปตัวนี้ตอนนี้บริษัทกำลัง ดำเนินการอยู่นะกำลังจะออกมาเร็วๆนี้นะคะ เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้นะคะ จากเราที่มีภาวะวิกฤตเรื่องโรคต่างๆ ทุกคนทำงานอยู่กับบ้านโดยใช้โทรศัพท์มือถือ เพราะฉะนั้นจากการที่ บริษัทธุรกิจเครือข่ายทุกบริษัทเลยก็มีผลกระทบในเรื่องยอดขายต่างๆลงมากเลยตอนนี้นะคะ แต่บริษัท Excellent for Life ไม่หยุดพัฒนาที่จะตามโลกให้ทันว่าวันนี้โลกเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังทำออนไลน์ หรือยังขายยังทำบริษัทเครือข่ายแบบเดิมๆ บริษัทจะอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้บริษัท Excellent for Life นะคะ โดยคุณสมพงษ์ใจดีเฉย ได้พัฒนาระบบออกมาเป็นแอปนะคะแอปพลิเคชันชื่อว่า iMall iMall ก็เหมือนห้างสรรพสินค้านั่นเองเหมือนกับ Shopee เหมือนกับ Lazada ที่ทุกคนเข้าไปช้อปปิ้งนะคะ ถ้าเราไปซื้อของใน Lazada ใน Shopee นั้นเราก็ซื้อของเขาก็มาส่งถึงบ้าน แต่วันนี้ เขาบอกว่าเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ ถ้าเรามาซื้อของใน iMall วันนี้นะคะ เราได้อะไรกลับไปบ้าง ในกรณีสมมติว่าวันนี้พี่อาดาไปบอกเพื่อนให้โหลดแอป แล้วเพื่อนซื้อของในของแต่ละชิ้นที่ซื้อนั้นเมื่อกี้บอกแล้วว่า iMall มันมีทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค อาหารเสริม สบู่ยาสีฟันทุกอย่างของใช้ในชีวิตประจำวันคือมีครบหมดเลย ถ้าเพื่อนไปซื้อแล้วมี PV เกิดขึ้นมาในสินค้าแต่ละชิ้นจะมี PV อยู่ด้วยนะคะ ลูกค้าที่ไปซื้อสินค้าไปช้อปปิ้งใน iMall นี้จะได้เงินทอนกลับมา 5% ของ PV ในสินค้าแต่ละชิ้นนั้นนะคะ ก็คือได้กลับมา 5% ซึ่งมันสุดยอดมาก ถ้าเราไปซื้อที่อื่นเราไม่ได้ตรงนี้นะคะ ข้อที่ 2 คนแนะนำสมมติว่าพี่อาดาไปแนะนำเพื่อนใช่ไหมคะพี่อาดาเป็นคนแนะนำเพื่อนให้โหลดแอปตัวนี้ แล้วเพื่อนก็ไปซื้อของพี่อาดาจะได้อะไรพี่อาดาคะแนนมันมีอยู่ถูกไหมคะคะแนนในสินค้าที่เพื่อนพี่อาดาซื้อมีคะแนนอยู่คะแนนอันนี้บริษัทจะนำมาคำนวณให้กับผู้แนะนำนะคะ 15% ของ PV นั่นเองของคะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นมันได้เงินง่ายๆจริงๆนะคะ และในกรณีที่เรามีทีมก็คือแนะนำหลายๆคนถูกไหมคะ เรายังได้ค่าบริหารทีมอีก 15% นะคะสำหรับสมาชิกเก่านะคะ ยังได้สิทธิ์ทุกอย่างแต่ที่สำคัญนั้น สมาชิกเก่าจะต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองก็คือจะต้องมีการซื้อสินค้าซื้อซ้ำในรหัสของตัวเองนะคะเพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวเองว่าตัวเองจะได้รับค่าแนะนำ 15% ได้รับการจับคู่ในค่าบริหารทีม 15% เพราะในวันนี้นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่รักษายอดนะคะ คนที่เป็นสมาชิกเก่านะคะ ต้องรีบรักษายอดนะคะแค่820 บาทเท่านั้นเองนะคะจะได้สินค้าถึง7ชิ้นเพราะในเดือนนี้มันมีโปรอยู่ด้วยนะคะมีแถมอยู่2ชิ้นคือ DTY กับฟุตซีนะคะนอกนั้นเราเลือกซื้อสินค้าชิ้นไหนก็ได้500 PV เรามาซื้อกินหรือเอามาขายก็ได้นะคะส่วนสมาชิกใหม่นะคะตอนนี้แอปยังไม่ออกมากำลังจะออกมาเร็วๆนี้ coming soon นะคะถ้าคนใหม่นั้นนะคะเราโหลดแอปแล้วเราซื้อสินค้าบอกว่าโอ๊ยฉันไม่ต้องการทำธุรกิจหรอกฉันแค่ซื้อกินซื้อใช้เอาก็ได้ค่ะนะคะเขาไม่ว่ากันไม่บังคับไม่กดดันเรื่องอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะลูกค้าคนนั้นก็ซื้อสินค้าไปปกติแต่ในแอปตัวนี้นะคะก็จะเก็บแต้มคะแนนสะสมไว้ให้ลูกค้าคนนั้นแล้วครบ500คะแนนเมื่อไหร่เขาจะอัพให้เป็นสมาชิกทันทีค่ะสุดยอดไหมคะสุดยอดมากเลยพอแอปเป็นสมาชิกเสร็จแล้วนะคะ500 PV อัพเป็นสมาชิกแล้ว หลังจากนั้นเกิดเพื่อนมาถามว่าเอ๊ะทำไมอุ้ยทำไมซื้อของแล้วมันได้ตังค์ด้วยเหรอที่นี่ได้ 5% เพื่อนถามเราก็บอกเพื่อนเธอเขาไปโหลดแอปสิเนี่ยฉันโหลดมาฉันได้คืนมา 5% จากการซื้อของเพื่อนก็โหลดแอปพอเพื่อนคนนั้นโหลดแอปไปแล้วเพื่อนก็ซื้อของเหมือนกับเราถูกไหมคะเราเป็นคนบอกให้เพื่อนโหลดแอปเราเป็นคนแนะนำถูกไหม บริษัทก็จะจ่ายให้เรานะคะอันนี้คนใหม่นะคะจ่ายให้เรา 11% ค่ะ หมายถึงว่าตอนนี้แอปออกมาเรียบร้อยแล้วนะเป็นคนใหม่พอเป็นคนใหม่ปุ๊บเราได้ค่าแนะนำ 11% นึกออกไหมคะ แต่ถ้าเราเป็นสมาชิกเก่าได้สิทธิ์มากกว่าได้ 15% เพราะฉะนั้นตรงนี้แตกต่างณวันนี้นะ แอป iMall ยังไม่ออกมากำลังจะออกเพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นโอกาสตอนนี้นะสำหรับคนใหม่นะคะเห็นโอกาสรีบสมัครจองเป็นต้นสายเลยค่ะนะคะมาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท Excellence for Life เลยนะคะลงทุนแค่820 บาทจริงๆนั้น750นะคะ แต่อีก70 บาทเป็นค่าขนส่งนะคะ820 บาทเราก็ได้เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทเลยเราก็ได้รับสิทธิ์เหมือนกับสมาชิกเก่าทุกประการเพราะวันนี้พี่อดาอยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ต้องรีบเข้ามาอยู่ครอบครัว Excellent เพราะเราจะไม่เสียสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นในการที่จะรองรับแอป iMall ออกมานี้เพราะฉะนั้นทุกคนจะได้ตังค์แบบง่ายๆนะคะแค่ชวนให้เพื่อนโหลดแอปก็ได้ตังค์แล้วอยู่บ้านเรายังเล่นเฟซเล่นไลน์อยู่เลยวันนี้บอกให้เพื่อนโหลดแอปไปซื้อของเธอไปซื้อนี่สิสบู่ตัวนี้ใช้ดีสบู่ทองคำใช้ดีครีมแก้ฝ้าก็ใช้ดีอันนั้นก็ใช้ดีที่สำคัญคือราคาถูกนะคะเพราะฉะนั้นฝากทุกคนเลยนะคะวันนี้ อยากให้ทุกคนเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะว่าวันนี้ทางรอดของยุคนี้นะคะก็คือบริษัท Excellence for Life ก็คือ iMall นั่นเองเพราะมันมีระบบ ออนไลน์สมบูรณ์แบบ 100%แล้วเข้ามาทำแบบเครือข่าย แต่เครือข่ายที่ทันสมัยไม่เหมือนเมื่อก่อนต้องไปประชุมโน่นนี่นั่นต้องลงไปเก็บลงทุนเท่าโน้นเท่านี้ไม่ต้องเลยค่ะ บริษัทสามารถให้คุณเป็นลูกค้าก่อนแล้วสะสมแต้มไปเรื่อยๆวันหนึ่งคุณจะกลายเป็นนักธุรกิจโดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณจะมีรายได้มหาศาลถ้าขยันบอกเพื่อนให้โหลดแอป เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะคะ วันนี้อยากเชิญชวนทุกคนเข้ามาสู่ครอบครัว Excellent ค่ะ ใครเห็นโอกาสก่อนคนนั้นโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ